ค่ะคำทักทายในภาษาอิตาลีเบื้องต้นนะคะสำหรับภาษาอิตาลีเนี่ยก็จะมีคำว่าสวัสดีนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยนั่นก็คือคำว่า ciao ซึ่งคำนี้นะคะ ก็จะใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันเป็นคำที่สำหรับใช้ทักทายคนสนิท เพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยว แล้วพูดคุยกับคนที่เราไม่รู้จักหรือไม่สนิทด้วยเนี่ย เราก็จะมีคำทักทายอีกอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งจะแบ่งการทักทายพวกนี้นะคะเป็น 3 ช่วงด้วยกัน ได้แก่ Buongiorno Buongiorno อรุณสวัสดิ์ Buon pomeriggio Buon pomeriggio สวัสดีตอนบ่าย Buonasera Buonasera สวัสดีตอนเย็น นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีอีกคำหนึ่งค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะเราก็จะเรียกคำว่า good night ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Buonanotte Buonanotte ฝันดีค่ะ ซึ่งคำพวกนี้นะคะจะมีความเป็นทางการ สามารถใช้ทักทายพนักงาน หรือว่าคนทั่วไปได้อย่างอิสระเลยค่ะ ต่อมานะคะคำว่าขอบคุณค่ะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 คำด้วยกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า grazie grazie คำนี้นะคะจะแปลว่าขอบคุณค่ะ สามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทางการหรือว่าไม่เป็นทางการค่ะ ต่อมานะคะคำว่า grazie mille grazie mille และคำว่า molte grazie molte grazie คำนี้นะคะสองคำนี้เนี่ยจะแปลว่าขอบคุณมากๆค่ะ แต่คำว่า molte grazie นะคะ ก็จะไม่ได้ค่อยได้ใช้แล้วค่ะ ต่อมานะคะคำว่าขอโทษค่ะ นอกจากคำว่าขอบคุณเนี่ยก็จะมีคำว่าขอโทษเนาะที่จะใช้พูดบ่อยมากเลยค่ะในต่างประเทศ โดยเรานะคะก็จะมีการขอโทษอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ scusi scusi ก็จะเป็นระดับที่เป็นทางการนะคะ ก็คือขอโทษค่ะ ขออภัยค่ะ ซึ่งคำพวกนี้นะคะก็จะนิยมใช้กับผู้ที่มีอายุมากกว่า หรือว่าใช้เวลาเรียกพนักงานเพื่อสั่งอาหารหรือซื้อสินค้าค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งนะคะได้แก่คำว่า scusa scusa คำพวกนี้นะคะก็จะเป็นคำที่ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ค่ะมักจะใช้ขอโทษเพื่อนสนิทหรือว่าคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมีขอโทษขออภัยก็ต้องมีคำว่าด้วยความยินดีหรือว่าไม่เป็นไรนั่นเองค่ะ ก็จะมีคำว่า prego prego ซึ่งมีหลักการใช้คล้ายๆกับคำว่า you're welcome ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ สามารถใช้เพื่อตอบรับคนที่ขอบคุณหรือว่าขอโทษเราก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาเริ่มคำทักทายในภาษาอิตาลีเบื้องต้นกันดีกว่าค่ะ Come sta? Come sta? สบายดีหรือเปล่าครับ ค่ะ ซึ่งประโยคนี้นะคะก็จะสุภาพค่ะ สามารถใช้กับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เราให้เกียรติเขาแบบเป็นทางการได้ค่ะ Come stai? Come stai? สบายดีหรือเปล่า ประโยคนี้นะคะก็จะใช้กับคนที่เรารู้จักหรือว่าสนิทสนมคุ้นเคยเป็นกันเองมันอีกระดับหนึ่งค่ะ Come va? Come va? เป็นไงบ้าง ประโยคนี้นะคะก็จะเหมือนกับ Come stai ค่ะ แต่ว่าก็จะมีความเป็นกันเองมากกว่า อาจจะใช้กับเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อทุกคนเนี่ยถูกถามตามประโยคข้างต้นเนาะเราก็สามารถตอบเป็นประโยคได้ดังนี้ค่ะ Sto bene, grazie. Sto bene, grazie. ฉันสบายดีขอบคุณ Non sto bene. Non sto bene. ฉันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ส่วนสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกันนะคะ เราก็อาจจะมีการถามชื่อเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะมีการถามชื่อได้2อย่างค่ะ นั่นก็คือ Come si chiama? Come si chiama? คุณชื่ออะไรครับ ค่ะ ประโยคนี้นะคะก็จะใช้แบบเป็นทางการค่ะ แล้วก็จะมีความสุภาพมากๆเลย Come ti chiami? Come ti chiami? คุณชื่ออะไรครับ ค่ะ ประโยคนี้นะคะ มักจะใช้ในหมู่เพื่อนฝูงค่ะ ที่แบบเป็นคนระดับเดียวกันอายุเท่ากันในกลุ่มเพื่อน หรือว่าใช้ถามชื่อเด็กๆ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อถามชื่อแล้วเราก็ต้องมีการแนะนำตัว ก็จะแนะนำตัวดังนี้ค่ะ Mi chiamo. Mi chiamo. ฉันชื่อ ตืดตืดตืดทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะคะ และต่อมาค่ะ Piacere. Piacere ก็จะใช้ต่อท้ายเวลาเราบอกชื่อนะคะ ก็จะมีความหมายว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนี้นะคะ ก็เช่น Mi chiamo First. Piacere. ฉันชื่อเฟิร์ส ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ